นี่ ปี 2566 แล้วนะ แกได้เช็คดวงบ้างหรือยัง ดูท่าไม่ค่อยจะดีเลย ยังเลยอ่ะ นี่ไงขอแนะนำเลย หมอปลายพรายกระซิบ ดูดวงมกราคม 2566 2 เดือนเนี้ย ดวงดีนะ แต่อีก 3 เดือนอ่ะต้องระวัง เข้าสู่ปีใหม่แล้วจ้า เกิดวันที่ 15 แล้วนะ จะมาขอบอกดวงที่หมอปลายดูกัน เพราะว่าหมอปลายเป็นหมอที่ดูแล้วค่อนข้างจะแม่นทีเดียวแหละ จะพามาเปิดดวงประจำเดือนมกรากัน เป็นดวงของเดือนเกิดนะ ต่อมาเช็คกันว่าเดือนมกราเนี้ยจะมีคนเกิดเดือนไหนที่ดวงดี หรือคนเกิดเดือนไหนจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง มาดูกัน แต่ คนดวงดีในเดือนนี้ก็คือ คนที่เกิดเดือนมีนาคม เมษายน เหมาะกับการเปิดเริ่มต้นความรู้ ศึกษาหาความรู้นะ ความสามารถของตัวเองในการหาวิธีหาเงินเพิ่ม จะมีโอกาสดีๆเข้ามา เจ้านายรักเมตตา มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย วิธีเสริมดวงก็คือ ไหว้พระธาตุประจำราศีเกิดของตัวเองนะ แล้วก็ให้อาหารปลา เน้นปลาดุก ปลาหมอ ปลาอย่างละ9ตัว หรือรวมกันให้ได้9ตัว มอบบุญให้องค์เทพประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวร แต่ คนที่ดวงสะดุดในเดือนนี้ก็คือ พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม เมื่อเห็นว่าเป็นช่องทางทำเงินเนี่ย อาจจะเกิดความโลภนะ เรื่องการลงทุนอาจจะมีคนไม่ดีเข้ามาหลอก อันนี้ก็ต้องคอยระวัง และก็จะเสียเวลาให้กับการทุ่มกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เสียเปล่าๆอ่ะ ส่วนคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะ ให้ระวังเรื่องเดินทางไกล ขึ้นเขาลงเขาอ่ะ ต้องระวังให้ดีเลย อาจเกิดอันตรายได้ เช็คเรื่องพาหนะให้ดีๆ สำหรับคนที่เกิดเดือนกรกฎาคม ให้ระวังงดเดินทางทางน้ำ และก็เรื่องเกี่ยวกับคำพูด อาจจะทำให้มีปัญหาเยอะนะ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคม จะเสียเงินกับการโดนหลอกล่อค่อนข้างเยอะ เสียเงินกับเรื่องเละเทะโดยเปล่าประโยชน์ อันนี้ก็เป็นการทำนายของหมอปลายพรายกระซิบนะ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย มี2เดือนที่ค่อนข้างดีและอีก3เดือนที่พึงระวัง ก็ดูๆกันไว้แล้วกัน จะได้จับทางถูกอย่างน้อย เราก็ป้องกันหรือว่า หา ลู่ทางในการที่จะเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ที่สำคัญน่ะ มันเข้าวัดทำบุญไหว้พระ น่าจะดวงดีขึ้นเรื่อยๆแหละ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา และมาพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดี